สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับวิชาภาษาไทยนะครับ วิชาภาษาไทยก็นักเรียนเปิดไป นะครับหน้า 98 และ 99 นะครับ วันนี้นักเรียนรู้ไหมครับว่าครูเติ้ลพาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 คำที่ใช้ทอมนโท ลึลือนะครับ ใช้ยังไงให้นักเรียนมาดูหน้า 99 นักเรียนดูนะครับ ทอมนโทก็คือ ออกเสียงได้ทั้งเป็นดอเด็กและทอทหารนะครับ ถ้าออกเสียงดอเด็กก็จะเช่น บัณฑิต มนดบเห็นไหมครับ ถ้าออกเสียงทอทหารก็จะเป็นมนทน มนโทเห็นไหมครับ แล้วก็ลึลือนะครับ ลึลิลือก็คือฤดูเห็นไหมครับ พฤกษา ลิก็คือลิศเห็นไหมครับ ทฤษฎีเห็นไหมครับ เลอก็คือเลิกเห็นไหม นะครับ ต่อไปลือก็ใช้คำว่า ลือสี ลือสาย ลือไทยนะครับ วันนี้ก็ให้ลูกๆฝึกอ่านหน้า 99 นะครับ ก่อนที่จะไปอย่างนะครับ หน้าถัดไปให้นักเรียนฝึกดูหน้า 99 ว่า นะครับทอมนโทอ่านอะไรบ้าง หรืออ่านอะไรบ้าง ลืออ่านอะไรบ้าง มี 3 ช้อยในการศึกษาวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ